สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่าน โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีสถานการณ์ที่อาจจะทำให้สลิมลอดช่องนั้นเฮกันไปตามกันเลยครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมได้มีการ เผยภาพหมู่นะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นที่ลงหรือเปล่านั้นสำหรับกนกอัญชลีและก็ทีมสนธิญาณครับท่าน โดยตอนนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกจากเนชั่นแล้วนั้นยังหาที่ลงไม่ได้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นั้นอาจจะทำให้ แฟนคลับนั้นยิ้มออกแล้วครับท่านอุ้ยตายแล้วอะไรกันวะเนี่ยโดย MGR ออนไลน์แจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชม โดยเผยภาพหมู่แล้วครับท่านกนกอัญชลีและทีมสนธิญาณโปรโมทรายการช่องใหม่นะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้เลย7 ธันวาก็ต้องจับตามองอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยแฟนคลับแห่ดีใจนะครับท่านผู้ชมเผยภาพหมู่สนธิญาณนำทีมผู้ประกาศถ่ายภาพหมู่โปรโมทรายการข่าวใหม่ช่องใหม่ ก่อนเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับท่านก็ส่งผลให้มีแฟนคลับบางกลุ่มนั้น หรือชาวเน็ตบางส่วนก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมอยากรู้เหลือเกินนะว่าไปช่องไหนนะครับท่านผู้ชมจะได้ตามไป จุดๆถูกหรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยเมื่อวันที่6 ธันวาในกลุ่มแฟนคลับอดีตผู้ประกาศข่าวเนชั่นทีวีนะครับท่านที่ลาออกไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนนั้น ได้เผยแพร่ภาพขณะที่นายสนธิญาณชื่นฤทัยในอธรรมไม่ใช่ชื่นฤทัยในธรรมผู้ก่อตั้งสถาบันทิศทางไทยนะครับท่านนำทีมอดีตผู้ประกาศข่าวเนชั่นที่ลาออกไปมาถ่ายภาพเพื่อใช้โปรโมทรายการอาทินางสาวอัญชลีไพลีลักษณ์นายสันติสุขมะลงศรีกนกนะครับท่านผู้ชมธีระธัญญาไพบูลย์ไอ้วรเทพไม่ใช่ นายวรเทพนะครับท่านสถาพรเกื้อสกุลและนางสาวอุบลรัตน์เถาน้อยหลังจากที่ทุกคนได้รับยืนยันจากนายสนธิญาณว่าได้ช่องรายการที่จะไปผลิตแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลาง พูดถึงพวกนี้แล้วมันติดเหงือกติดกระเดือกเลยครับท่านท่ามกลางความตื่นเต้นของแฟนคลับหลายคนนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่แฟนคลับไล่นะครับท่านอันนี้แฟนคลับหลายคนนั้นรายงานข่าวเพิ่มเติมระบุว่าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนายสนธิญาณจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ผมนั้นเกิดอาการอยากจะรู้เหลือเกินครับท่านอุ้ยตายแล้วเฝ้ารอนะครับท่านผู้ชมว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นผลงานของพวกเขาเสียทีนั้นโดยแฟนคลับต่างก็อยากจะรู้นะครับท่านผู้ชมจะได้ตามแบรนด์ถูกไม่ใช่โอ้ในข่าวไม่มีนะครับท่านก็เป็นที่จับตามองหรือจะไม่จับตามองนั้นก็แล้วแต่ครับท่านส่วนปิดเดียวอัญชลีได้ช่องทีวีไปลงแล้วรอสนธิญาณแถลงข่าวดีนะครับท่านก็ไม่ทราบว่าจะเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายนั้นที่ออกมาช้าเหลือเกินนั้นส่งผลให้แฟนคลับนั้นอาจที่จะเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่าน โดยหลังจากที่หาที่ลงไม่ได้ในกระเด็นผู้ชมและตอนนี้นั้นก็ยังไม่แน่ใจครับท่านว่าจะไป จะไปหาที่ลงได้ที่ไหนนั้น ก็ต้อง let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับประชาชนทั้งหลายที่หลั่งไหลเข้ามานั้นก็สวัสดีประชาชนด้วยนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้กลับมาที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรกันสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้กระแสตอบรับดีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวหลังจากที่ได้มีการเขียนจดหมายนะครับท่าน โดยจดหมายหนุนพิชัยหรือว่าสวกองซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นก้องแล้วนั้น ก็อันนี้มติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาครับท่านกระสอบเอ้ยไม่ใช่กระแสตอบรับดีกูไปอ่านเป็นกระสอบได้ไงวะโอ้ยหลอนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พอนึกถึงกระสอบนั้นผมจะไปนึกถึงสำนักพระกยาจกทันทีเลยก็เลยส่งผลให้มันตาฝาดเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม โดยมติชนออนไลน์ส่งเข้าประกวดมาข่าวนี้กระแสตอบรับดี เยาวเลศนะครับท่านผู้ชมชินวัตรเยาวเลศชินวัตรเผยทักษิณยิ่งลักษณ์เขียนจดหมายหนุนพิชัยกระแสตอบรับดีมากครับท่านก็อาจจะทำให้กลุ่มคนบางกลุ่มนั้นอาจที่จะสะเทือนต่อมหรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยนางเยาวเลศชินวัตรกล่าวว่าลงพื้นที่อำเภอสันกำแพงเพราะเป็นบ้านเกิดของดร.ทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมซึ่งโดนรัฐประหารไป2ครั้งรวดเลยนั้นเพราะอาจจะทิ่มแทงใจสลิ่มหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่านเขาไม่ได้เขียนไว้นะผมเติมให้นะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะได้รับกระแสตอบรับมักคุ้นเป็นอย่างดีโดยเฉพาะผู้สูงวัยส่วนตัวสนับสนุนพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วจึงลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมโดยผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่อดีตนายกทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์อดีตนายกเหมือนกันเขียนจดหมายถึงชาวเชียงใหม่สนับสนุนนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรหรือสวกองอดีตสวเชียงใหม่ผู้สมัครนายกอบจหมายเลข1กลุ่มพรรคเพื่อไทยเชียงใหม่เป็นนายกอบจสมัยแรกมีกระแสตอบรับอย่างไรบ้างเยาวเลศชินวัตรครับท่าน กล่าวว่ากระแสตอบรับดีมากประชาชนกระจ่างทุกอย่างกระจ่างขึ้นที่ผ่านมาประชาชนอาจจะเข้าใจผิดและสับสนว่าผู้สมัครนายกอบจของเพื่อไทยเป็นใครกันแน่เพราะบางคนอาจแอบอ้างเป็นผู้สมัครของพรรคตอนนี้ประชาชนเข้าใจไม่สับสนแล้วนะครับท่านผู้ชม โดยจดหมายฉบับเดียวนั้นก็ส่งผลให้สะเทือนต่อมลอดช่องอย่างชั่วนาตาปีเลยนะครับท่านผู้ชม โดย นายกทักษิณชินวัตรและยิ่งลักษณ์มีความห่วงใยในฐานะเป็นคนเชียงใหม่จึงสนับสนุนนายพิชัยและผู้สมัครสอบจ42 เขตหากนายพิชัยได้รับโอกาสหน้าที่ดังกล่าวทักษิณชินวัตรครับท่านพร้อมให้คำปรึกษานำประสบการณ์ที่ได้รับมาพัฒนาเชียงใหม่ให้ก้าวหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนดีกว่าเดิมถ้ามีเวลาอาจจะลงไปช่วยผู้สมัครสอบจเขตอื่นด้วยนางเยาวเลศกล่าวนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวครับท่านว่าจะมีสลิมมาดิ้นหรือเปล่านั้น ก็นับว่าจะต้องมีนะครับท่านผู้ชมส่วนที่ขาดไปไม่ได้นะครับท่านเดี๋ยวต้องเล็งเรื่อยๆก่อนเลยเฮ้ยสวัสดีไอ้บี้ฟังข่าว โดยตอนนี้กระแสข่าวนะครับท่านผู้ชม 1 2 3 4 5 นั้น ก็ไม่เชิงข่าวซะทีเดียวนะครับท่าน เป็นเพลงที่ comeback return กลับมา on stage อย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมในม็อบต่างๆ นานานั้น โดย 1 2 3 4 5 this is I hear to หรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจครับท่าน แต่ที่แน่ใจคือข่าวสดออนไลน์แจ้งเข้ามาโดยแอมมี่เดอะบอตตอมบูนั้น ตอนนี้ก็ปังอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อ มาร่วมกับประชาธิปไตยนั้น โดย 1 2 3 4 5 จุดจุดจุดบาเต็ดว่าไงเอมมี่ไล่จดหมายถึงผมอยากเล่น Big Mountain นะครับท่านผู้ชม ซึ่ง Big Mountain นั้นก็เป็นงานที่ป๋าเต็ดยุทธนาเป็นคนจัดนะครับท่าน โดยผมอยากเล่น Big Mountain เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับท่านที่มากด้วยศิลปินหลายร้อยชีวิตขึ้นแสดงสำหรับ Big Mountain Music Festival ในปีนี้ที่เตรียมจัดกันวันที่ 12-13 ธันวาที่ดิโอเชียนเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาโดยรายการนี้มีป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมนะครับท่านผู้ชมพ่อใหญ่แห่งวงการเพลงเป็นผู้จัดงานนี้นั้น โดยเอมมี่ก็ได้ฝากแชร์จดหมายฉบับนี้ถึงป๋าเต็ดผมอยากเล่นงาน Big Mountain ครับพี่จากป๋าเต็ดนะครับไม่ใช่จากเอมมี่นะครับท่านผู้ชม และป๋าเต็ดยุทธนาครับท่าน ก็ได้ออกมาให้คำตอบแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อช่วงคุชยามที่ผ่านมานี่เลยวันที่ 7 ธันวานี้ โดยเดลินิวส่งเข้าประกวดครับท่าน คำตอบป๋าเต็ดหลังเอมมี่อยากขึ้นคอนเสิร์ต Big Mountain นะครับท่านผู้ชมป๋าเต็ดตอบกับเอมมี่เดอะบอตตอมบูหลังบอกอยากไปเล่นคอนเสิร์ต Big Mountain ครับท่าน ตรงไหนวะนี่ข่าว โดยถือเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ชาวเน็ตให้ความสนใจอย่างมากหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจแต่เขาเขียนว่าอย่างมากนะครับท่านหลังนักร้องนักดนตรีชื่อดังเอมมี่เดอะบอตตอมบูได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ระบุถึงป๋าเต็ดต่างๆนานาที่ได้แถลงข้างต้นไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดในทวิตเตอร์ของหนุ่มเอมมี่ได้ทวิตข้อความดังกล่าวป๋าเต็ดก็ได้มีการตอบกับหนุ่มเอมมี่ว่าอย่าเอ็ดไปนะครับ โดยซึ่งมีคนมากดไลค์พร้อมสอบถามความหมายของข้อความนี้บางคนก็ดีใจที่จะได้เห็นหนุ่มเอมมี่ในคอนเสิร์ตนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องจับตามองอย่างดีๆกันเลยทีเดียวว่าจะมีการเซอร์ไพรส์กันบนเวที 1 2 3 4 5 this is I จุดๆๆหรือเปล่านั้น ก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่จะจับตามองหรือจะไม่จับตามองนั้น ก็แล้วแต่ครับท่านรวมถึงกลุ่มเครือข่าวของเนชั่นเก่านะครับท่านผู้ชมอุ้ย อุ้ยนะครับท่าน โดยอย่าเพิ่งเคืองผมนะครับท่านผู้ชมที่ผมอุ้ยอุ้ยนี่ผมไม่ได้จะกวนตีนท่านแต่อย่างใดผมแค่กวนตีนสลิมเล็กน้อยถึงขนาดหนักแค่นั้นอ๋อไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชม และทางด้านของพลเอกประยุทธ์ครับท่านได้ลงพื้นที่นะครับท่านผู้ชมโดยได้ไปผัดกับข้าวอีกแล้วครับท่านแม่มึงเอ้ยงานถนัดอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและมีเทพไทยเสนพงศ์ครับท่านสสประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมซึ่งอยู่ในสภานั้นปากเก่งกล้าอย่างเหลือเกินนะครับท่านแต่พอมาเจอพลเอกประยุทธ์นั้นอุ้ยได้มีการป้อนหญ้าให้ควายไม่ใช่ได้มีการป้อนอาหารให้ กินด้วยอ่ะ ไปช่วยน้ำท่วมหรืออะไรนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็ข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านโดยตอนนี้ไดโนเสาร์อาจจะเป็นไดโนเสาร์แล้วหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีการเปิดเพจไดโนเสาร์หรือว่าไดโนเสาร์แล้วนั้นผมก็จำไม่ได้ครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองไทยยังเต็มไปด้วยความคึกคักหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นที่แน่ใจแล้วว่าสวของสหรัฐอเมริกานั้นออกการเตือนแพมๆพำๆเข้ามานั้นก็อาจจะส่งผลให้ไอ้แวนโก้นั้นอาจจะต้องไปที่สถานทูตสหรัฐอีกครั้งหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะเว้ยเฮ้ยโดยฝากบรรดาลอดช่องทั้งหลายไว้ด้วยว่าถ้าเกิดสมมติสหรัฐเอาจริงแล้วมึงจะหนาวอ๋อไม่ใช่ก็ไม่มีในข่าวอีกตามเคยนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ต้องจับตามองหรือว่าจะจับตามองนั้นก็แล้วแต่ท่านเลยครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยไอ้ชังชาติไอ้ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมไอ้เมื่อเครื่องสุดท้ายอะไรนั้นก็ได้เริ่มออกมาทยอยอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งนับว่าเป็นเสนียดจันอะไรติดจอผมอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่าน โดยตอนนี้โอ้โหไหนว่าประยุทธ์ โดยสวัสดีพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบหากลงเข้ามาฟังนั้นช่องนี้ชื่นชมพลเอกประยุทธ์เวลาเล็กน้อยถึงปานกลางเชียวนะเว้ยเฮ้ยไอพวกไอโอ300ทั้งหลายมึงอย่าเพิ่งยิ้มโดยมาแล้วครับท่านหลังจากที่เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเพื่อที่จะหาข่าวนะครับท่านนายกถึงเมืองคอนตรวจน้ำท่วมเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยเจ้าหน้าที่ถามทำไมมึงมาวันนี้อ๋อไม่ใช่ก็ไม่มีอีกตามเคยครับท่านอุ้ยตายแล้วท่านประธาน อ๋อไม่ได้ประธานก็อยู่พรรคแมงสาบนะครับท่านผู้ชมก็สร้างความกากลัวให้ผมเล็กน้อยถึงขนาดหนักเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยพลเอกประยุทธ์ครับท่านพร้อมคณะออกเดินทางด้วยเครื่องบินจากบน6ถึงนครศรีธรรมราชเตรียมตรวจเยี่ยม น้ำท่วมนะครับท่านพร้อมให้กำลังใจผู้ประสบภัยก่อนและหลังจากนั้นช่วงกุศยามนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการไปผัดกับข้าวก็นับว่าเป็นสิ่งที่ นะครับท่านผู้ชมโดยกูจะ one two three four five ดีไหมเนี่ยก็ตอนแรกว่าจะใส่เสื้อตัวนี้แถลงข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวมันจะจับพ้องจ้องเอ้ยไม่ใช่จับจ้องผมนั้นโดย this is I อะไรก็ไม่แน่ใจนะครับท่าน one two three four five ตัวนี้นั้นเดี๋ยววันไหนอาจจะได้ใช้สักทีครับท่านผู้ฟังที่เคารพและตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโดยยังอยู่ดีนะครับท่านโดยเทปนี้นั้น ไม่ทราบว่าจะ เอาภาพขึ้นทันหรือเปล่านั้นโดยวันนี้ข่าวหลักๆก็ไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชม โดยเปิดไปที่ไหนนั้นก็เจอแต่ photo gallery เผยภาพหมู่กนกอัญชลีและทีมสนธิญาณโปรโมทรายการโดยชาวเน็ตก็ลั่นว่าอยากจะรู้เหลือเกินครับท่านว่าที่ไหนนะครับท่านผู้ชมจะได้ตามไปแบนถูกเอ้ยไม่ใช่ก็ไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะตาฝาดก็ไม่น่าจะใช่นะครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นั้นไม่ใช่ทีวีไดเรกอย่างที่ท่านเข้าใจที่แต่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่จอร์จกับซาร่าจะมาขายของแต่อย่างใดนะครับท่านแต่อันนี้ข่าวสดแจ้งเข้ามาโดยตอนนี้สลิมลอดช่องเริ่มจะข้างเล็กน้อยถึงขนาดหนักแล้วหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยลูกเกดชนทิชานั้นโดนสลิมบุกครับท่านโดยไม่ใช่ฉลามบุกนะครับท่านผู้ชมอันนี้สลิมบุกครับโดยข่าวสดแจ้งเข้ามาสลิมข้างเอาเลยเว้ยอันนี้ไม่ได้ตาฝาดนะเว้ยเฮ้ยสลิมข้างบุกด่าลูกเกดชนทิชาขณะกินข้าวในร้านท้ามาเคลียร์นอกร้านครับท่านโดยแจ้งเข้ามา6 ธันวานะครับท่านผู้ชมเมื่อวานเวลา 6:01 น.เป็นอีกคู่หนึ่งที่คนรุ่นใหม่ เป็นอีกหนึ่งคนรุ่นใหม่ที่มีบทบาทอย่างสูงในการเคลื่อนไหวทางการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยและยืนอยู่ตรงข้ามฝ่ายเผด็จการสำหรับลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วนะครับท่านโดยเมื่อวานนั้นลูกเกดชนทิชาครับท่านได้โพสต์ status เฟซบุ๊กส่วนตัว ว่าตัวเองถูกกลุ่มคนการเมืองขั้วตรงข้ามครับท่านหาเรื่องพร้อมด่าขณะนั่งรับประทานอาหารอยู่โดยเธอระบุข้อความดังนี้มานั่งกินข้าวที่ร้านกินลมชม สะพานอะไรวะมานั่งกินข้าวที่ร้านกินลมชมสะพานสามเสนซอย3เจอพวกสลิมจำหน้าเราได้เดินมาด่ามาหาเรื่องที่โต๊ะอาหารแล้วท้ายไปออกนอกร้านไปเคลียร์กันนอกร้านนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กำลังโทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาร้านค่ะขณะที่ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากพร้อมถามว่าสลิมมันเป็นอ๋อไม่ใช่พร้อมถามว่ามีใครอยู่ใกล้เธอในพื้นที่บ้างด้านผู้ที่อยู่ใกล้พื้นที่ระบุว่าจะเรียกไปช่วยเหลือทันทีนะครับท่านโดยล่าสุดก็แจ้งเข้ามาแล้วว่าได้มีตำรวจไปอย่างรวดเร็วนะครับท่านผู้ชม ในการที่จะไปไกล่เกลี่ยเรื่องนี้นั้นโดยลูกเกดชนทิชาก็ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าจะได้แจ้งความไปนะครับท่านก็ต้องจับตามองต่ออย่าง หรือจะไม่จับตามองนั้นก็ต้อง ผมไม่รู้จะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับพวกสลิมลอดช่องนั้น และตอนนี้ครับท่านมีสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชม มติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาครับท่านรวบชาวลาว58 คนจ่าย 3,000 บาทรอบเข้าเมืองซุกโรงแรมเก่าเตรียมเดินทางเข้ากทมนะครับท่านก็อาจจะสร้างความชิบหายวายป่วนงานนี้แหละมึงเอ้ยถ้าเกิดโควิดมันมานะครับท่านผู้ชม โดยรวบชาวลาว58 คนจ่าย 3,000 บาทรอบเข้าเมืองซุกโรงแรมเก่าเตรียมเข้ากทมนะครับท่าน โดยมีพรกฉุกเฉินแล้วก็ยังแอบเข้ามาได้นั้นจากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าชาวลาวทั้งหมดได้พากันเดินทางลักลอบเข้าเมืองเพื่อที่จะเดินทางมาทำงานที่กรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงโดยมีรถตู้และรถกระบะจะมารับส่งนะครับท่านผู้ชมโดยแต่ละคนจะเสียค่าใช้จ่ายคนละ 3,000 บาทครับท่านจึงควบคุมผู้ต้องหาทั้งหมดมาดำเนินการถ่ายรูปทำประวัติและตรวจโรคพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายก็สุดแท้แต่ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สถานการณ์ของไอ้โควิดนี้ถ้าเกิดมา return กลับมานั้นก็อาจจะส่งผลให้พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นอาจที่จะเข้าทางเลยหรือเปล่านั้นเพราะม็อบอาจจะต้องเงียบไปหรือจะไม่เงียบนั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชม โดยเทพไทยบอกนายกไม่น่ารักป้อนของร้อนเข้าปากเทพไทยอะไรของมันวะเนี่ยโดย ป้อนอาหารครับท่านส่วนอันนี้บิ๊กป้อมนำทีมติดตามโครงการพัฒนา หมอเสงไม่ใช่น้องเหลงทรายพะเยาก็ข้ามผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นส่วนพวกสลิมลอดช่องมึงอย่าเพิ่งคั่งกันให้มากหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสลิมไม่ได้บุกแค่ลูกเกดชนทิชาครับท่านในเพจผม ทั้งในวี2นั้นและก็ใน YouTube ตอนนี้ก็ 200,000 กว่าคนติดตามแล้วนั้นก็ส่งผลให้อาจจะสะเทือนต่อมสลิมและ IO 300 เล็กน้อยถึงขนาดหนักนะครับท่านผู้ชมโดยต้องเร่งก่อนอ๋อมันยังอยู่นะครับท่านผู้ชมและก็ต้องขอกราบขอบพระคุณบาทชายทั้งหลายที่แม้จะไปเที่ยววันหยุดมาอะไรนั้นก็ยังไม่พลาดการติดตามข่าวจากช่องผมนะครับท่านผู้ชม ก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงข้างต้นก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยหากมีสถานการณ์เร่งด่วนเดี๋ยวจะมาจัดแจงแถลงไขอีกครั้งนะครับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมขณะนี้กำลังฟังข่าวจากสถานีวิทยุหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมแต่เป็นสำนักงานข่าว Nut View Report ครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีนะครับท่านผู้ชม